กันยายนนี้ โลกดนตรี The Original รวมความสุขหรรษาครบรสชาติส่งตรงถึงบ้านคุณ 2 กันยายน เริ่มต้นความสุขด้วยเสียงร้องอมตะตลอดกาลของสองนักร้องระดับตำนาน ชรัส เฟื่องอารมณ์ และผุสชาโทณวณิก 9 กันยายน ฟังเพลงประทับใจไม่เสื่อมคลายของวงนกอิสระ ฟรีเบิร์ด 16 กันยายน สนุกสนานกันต่อกับนักร้องเสียงดี ดอนสอนระเบียบ และกลุ่มศิลปิน 18 กะรัต 23 กันยายน พบกับสองแนวดนตรีที่แตกต่าง แต่ยังติดตรึงใจของปั่นไพบูลย์เกียรติเขียวแก้ว และวงกะท้อน 30 กันยายน ปิดท้ายด้วยความสุขจากเสียงร้องและดนตรีน่าฟังของวงผู้หญิง ทั้งหมดนี้ในรายการโลกดนตรี The Original ทุกวันอาทิตย์เที่ยงตรง มะจัง The Original TV